วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำไข่ตุ๋นดีกว่า แต่จะทำไข่ตุ๋นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ จะใช้ไข่สัก2ฟองพอค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครนะคะที่ไม่อยากได้ไข่แดง เราก็อาจจะใช้ไข่1ฟองเนี่ยมีไข่แดงแล้วก็อีก1ฟองน่ะเอาเฉพาะไข่ขาวนะคะ แต่ว่าณที่นี้ขอไข่แดงทั้ง2ฟองเลยค่ะ <laughs> นะคะ แต่สำหรับผู้ป่วยที่กำลังให้คีโมอยู่นะคะ ใช้สูตรนี้แล้ว เน้นไข่ขาวหลายๆฟองก็ได้นะคะ 5-6 ฟองต่อวันได้ยิ่งดีเลยค่ะสำหรับไข่ขาวนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราได้รับเคมีบำบัดเนี่ย เราจะโดนทำร้ายนะคะ แล้วเกล็ดเลือดแล้วก็เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยจะต่ำลง ดังนั้นจึงทำให้ภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานของเราเนี่ยยิ่งลดลงมันจะเป็นผลเสียต่อร่างกายในเข็มต่อๆไปนะคะ ผักที่นำมาใส่นะคะ วันนี้จะนำมะระขี้นกนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนค่ะ พร้อมกับหอมใหญ่และก็พริกหวานค่ะ ถ้าเป็นคนปกติที่รักสุขภาพนะคะ ชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็เอาตามใจชอบของตัวเองเลยว่าจะ ให้มีขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยที่ยังให้คีโมอยู่เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของช่องปากฟัน แล้วก็ที่คอในเรื่องของการกลืน ดังนั้นเนี่ยจะแนะนำให้สับให้ละเอียดเลยค่ะ สับให้ละเอียดเพื่อที่จะให้รับประทานได้มากขึ้น และก็สะดวกต่อการกลืนมากขึ้นนะคะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีเพียงแค่เกลือดำ ใช้แค่ปลายช้อนค่ะ ส่วนความหวานต่างๆเนี่ยคือจะไม่ใส่เลย เนื่องจากว่าผักที่เรานำมาใช้เนี่ยก็เมื่อสุกแล้วเนี่ยจะให้รสหวานอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังติดรสชาตินะคะ ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยได้นะคะ เอาตามที่ใจเราบอกว่าอร่อยแต่ว่าไม่เสียสุขภาพแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ป่วย มะเร็งหรือผู้ป่วยที่ยังให้คีโมอยู่นะคะ ก็ไม่แนะนำให้ ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบนะคะ เน้นเลยนะคะ ไม่ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบนะคะ สำหรับเมนูไข่ตุ๋นวันนี้นะคะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องด้วยสิ <laughs> เพราะว่ามันมีเครื่องหลายเครื่องเลยเนาะ ก็เอาที่เป็นไข่ขาวก่อนแล้วกันนะคะ ไข่ขาวเนี่ยจะไม่ได้มีไขมันเหมือนกันกับไข่แดง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ ต้องการที่จะได้โปรตีนแอนบูมินนะคะ ก็ ใช้เฉพาะไข่ขาวเลยค่ะ ซึ่งไข่ขาวเนี่ยก็จะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างเกล็ดเลือด เพิ่มเม็ดเลือดขาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนมะระขี้นกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเรื่องของสรรพคุณของมะระขี้นกเนี่ยวันนี้คือเยอะมากนะคะ แต่เอาเป็นว่า วันนี้เรานำตัวเด่นๆมาเล่าให้กันฟังแล้วกันนะคะ ที่นำมาใส่วันนี้ก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีการเจริญอาหารนะคะ มีเส้นใยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของช่วย ลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นยาระบาย และอีกอย่างยังช่วยบำรุงเลือดนะคะ แต่จริงๆมีเยอะมากกว่านี้ค่ะ แต่ พูดแค่นี้แหละ แต่การรับประทานผลสุกของมะระนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ เพราะว่าจะมีสารซาโปนิน ซึ่งจะเป็นพิษต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปรับประทาน มะระที่มันแบบเหลืองๆแล้วก็สุกแล้วนะคะ ส่วนหอมหัวใหญ่นี่นะคะ ก็ใส่เข้าไปเพื่ออะไร ก็หนึ่งละค่ะ มีรสหวานจะช่วยชูรสของไข่ตุ๋นของเราด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีวิตามินซีสูง แล้วก็จะมีสาร บางชนิดอย่างเช่นสารเคอร์ซิทิน ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย แล้วก็ช่วยป้องกันโรคต่างๆนะคะ นอกจากนั้นน่ะยังทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลาย แล้วก็ยังมีสารบางอย่างนะคะ ที่สามารถที่จะละลายลิ่มเลือดที่จับตัวอุดขวางทางเดินเลือดได้นะคะ จึงทำให้ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ความดันเลือดนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าสรรพคุณของหัวหอมใหญ่เนี่ยจะมีอยู่มากมายก็ตามนะคะ แต่เนื่องจากว่า หอมใหญ่จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์อุ่น และก็มีรสเผ็ด การนำไปใช้ในแต่ละบุคคลเนี่ยควรคำนึงถึงสภาพร่างกายและก็โรคของผู้ป่วยด้วยนะคะ เมื่อใช้ไปนานๆนะคะ อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเสียพลังได้ อย่างเช่น ในกรณีผู้ป่วยหอบหืดที่มีพลังอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยแทนที่จะมีอาการหอบดีขึ้น แต่กลับทำให้อาการหอบเนี่ยกำเริบมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นจึงควรรู้ถึงข้อดีข้อเสียเพื่อที่จะไปปรับใช้อย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายของเรานะคะ การที่เรารับประทานหัวหอมใหญ่ในปริมาณที่มากหรือติดต่อกันนาน อาจจะทำให้เกิดการทำลายจิตประสาท ทำให้จิตฟุ้งซ่านลืมง่าย ความจำเสื่อม มีอาการตามัว พลังและเลือดถูกทำลาย ทำให้เส้นเลือดเนี่ยไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะ แล้วจากนั้นน่ะ โรคต่างๆที่เป็นอยู่อาจจะหายช้าแล้วก็เรื้อรัง แล้วยังไปทำลายสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดศีรษะเนื่องจากความเครียดหรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ แนะนำว่าไม่ควรรับประทานนะคะ รับประทานหัวหอมใหญ่สดในขณะที่ท้องว่าง เพราะอาจว่าจะทำให้เกิดการระคายเคือง ทำให้เยื่อบุกระเพาะอักเสบได้นะคะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือข้าวโพดอ่อนค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เบต้าแคโรทีน วิตามินซี แคลเซียม เส้นใยอาหารฟอสฟอรัส เป็นสารประกอบกับแคลเซียมในการสร้างกระดูกและฟัน ถ้าเรากินข้าวโพดอ่อนเป็นประจำนะคะ จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยย่อยอาหาร ลดอาการบวมน้ำนะคะ ส่วนของการบำรุงหัวใจ ทำให้เจริญอาหาร กระตุ้นกระเพาะและลำไส้ให้ทำงานได้ดีด้วยนะคะ แต่ข้าวโพดนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะดีกับทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ควรรับประทานข้าวโพดก็คือผู้สูงอายุที่มีปัญหาท้องอืดบ่อย หรือว่าลำไส้ย่อยยาก รวมทั้งคนที่เพิ่งผ่าตัดช่องท้องมาใหม่ๆ เพราะว่าจะทำให้ท้องอืดได้ง่ายค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกหวานนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงพริกหวานสีเหลือง พริกหวานสีเหลืองเนี่ยจะมีสารสำคัญก็คือลูทีนและก็เบต้าแคโรทีน โดยสารอาหารทั้งสองชนิดนี้จะมีความคล้ายกันที่ประโยชน์มุ่งเน้นไปที่การบำรุงสายตาก็เลือด แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆ แต่ความต่างของสารทั้งสองก็คือเบต้าแคโรทีนจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ก่อน เพื่อให้ร่างกายดูดซึม ขณะที่ลูทีนจะเข้าไปจับกับเยื่อหุ้มเซลล์และก็โปรตีนอื่นๆ และร่างกายดูดซึมได้เลย มักจะเป็นสารที่จะพบในผักสีเหลือง สีส้ม ประโยชน์ของลูทีนและเบต้าแคโรทีนก็พอที่จะสรุปได้ว่ามันช่วยในการกรองแสงสีฟ้าที่จะทำลายดวงตา บำรุงสุขภาพตา ลดความเสื่อมของกระจกตา ช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ บำรุงผิวพรรณนะคะ เสียอยู่อย่างเดียวค่ะ คือแพงมาก